ครับผมสวัสดีครับนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สนาม KMUTT Stadium อยู่แล้วนะครับ วันนี้เป็นการแข่งขันในรอบแรกครับนัดที่ 2 ของครุศาสตร์ไฟฟ้านะครับ วันนี้เราเจอกับมัลติมิเดียครับหลังจากครึ่งแรกนะครับ เรายิงไปแล้ว2-0นะครับ ก็ได้ประตูจากเบอร์10ครับโอรานจันทีนะครับ แล้วก็เบอร์13ตอนนี้เป็นการลงกำลัง นะครับทะลุไปสู้แล้วครับ ตอนนี้ลงกำลังครับไปยิงอีกสัก7 เมตรครึ่งหลังนะครับเดี๋ยวฝ่ายมัลติอยู่ฝั่งนู้นครับก็ลงสนามไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวติดตามดูนะครับครึ่งหลังเราจะยิงอีกสักกี่เม็ดนะครับ รอดูครับผลการแข่งขันวันนี้ก็คิดว่าคงจะสบายๆครับ ผมครับ ครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับ การแข่งขันก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลการแข่งขันคือครุศาสตร์ไฟฟ้านะครับ ชนะไป5-0นะครับ โดยได้ประตูจากนี่ครับคนนี้ครับโอเจครับโอรันจันที ยิงไปนะครับ แล้วก็มีพี่สดนะครับเบอร์13ที่ครึ่งหลังยิงพลาดไปเยอะนะครับ แล้วก็ได้น้องโอปิกนะครับ มายิงเพิ่มอีก2ลูก นะครับ อันนี้ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟครับสุดยอดมากตัวนี้ครับเคลียร์ขาดมาก ตรงนี้ครับนี่ครับผู้ทำ2ประตูนะครับ ให้ครุศาสตร์ไฟฟ้านะครับ สุดยอดมากตัวนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือน้องบอยนะครับ น้องบอยนี่ยิงปิดท้ายเป็นลูกที่5ให้ครุไฟนะครับชนะมัลติมิเดียนะครับ ไป5-0นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูนัดที่3ของรอบแรกนะครับ ว่าเราจะสามารถชนะเอ็กโนได้อีกไหมครับ แล้วก็เข้าสู่แชมป์แฮตทริกของเราให้ได้ผมครับ